สวัสดีครับ เมื่อถึงวันรัฐธรรมนูญวันที่ สิบ ธันวาคม ปวงชนชาวไทยก็จะน้อมรำลึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน รัฐธรรมนูญ แห่งพระราชอาณาจักรสยามฉบับแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งรัฐธรรมนูญนั้นก็ถือว่าเป็นหลักหรือแนวทางในการบริหารประเทศนะครับ แต่ประเทศชาติจะเป็นไปในทิศทางใดจะดีไม่ดีอย่างไร องค์ประกอบสำคัญที่สุดก็คือคนในประเทศหรือคนในชาตินั่นเอง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่แต่ละคนหรือว่าทุกๆคน จะต้องมีธรรมนูญชีวิต มีหลักหรือแนวทางในการบริหารชีวิตของตนเองเป็นพื้นฐาน เป็นผู้มีศีลมีธรรมมีวินัย ทำให้นึกถึงธรรมนูญชีวิตข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ ว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้ ถ้าหากว่าปฏิบัติได้ ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลย แล้วก็ยังผลให้เกิดสิ่งดีงามตามมาอีกมากมาย จะอยู่ที่ไหนก็ทำให้สังคมนั้นๆพลอยได้รับประโยชน์และมีความสุขไปด้วย ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลยนั้นเรียกว่าอปันนกะปฏิปทา มีสามข้อด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่ง อินทรียสังวร หรืออินทรียสังวร แปลว่าความสำรวม อินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ข้อที่สองโภชเนมัตตัญญุตา แปลว่าความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร และสามชาคริยานุโยค เป็นผู้ตื่นรู้สู้งาน ไม่เกียจคร้านไม่ท้อแท้ สามข้อนี้แหละนะครับ ที่จะเป็นแนวทางที่จะทำให้ชีวิตปฏิบัติไม่ผิด แล้วก็เป็นการครองตนครองตัวได้อย่างเหมาะสม ทบทวนดูดีๆนะครับ สำรวมระมัดระวังในการดูในการฟังสิ่งต่างๆเป็นต้น เป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ก็ทำให้สุขภาพร่างกายดี แล้วก็ตื่นรู้สู้งานไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยอะไรง่ายๆ มันเรียนรู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ถ้าหากว่ามีสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นธรรมนูญชีวิต ก็พาทำให้การดำเนินชีวิตตามครรลองแห่งรัฐธรรมนูญก็พลอยราบรื่นเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขกันบ่อยๆ สวัสดีครับ